5 เช็คลิสต์เพื่อความปลอดภัยก่อนขายรถมือสอง พี่น้องได้สอบถามผมมาบ่อยๆในประเด็นของการซื้อขายรถมือสองเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสบายใจจะทำอย่างไร ซึ่งมีพี่น้องอาจจะไม่เข้าใจในประเด็นนี้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ได้สอบถามผมมาบ่อยๆคลิปนี้ผมก็ยินดีที่จะแบ่งปันประสบการณ์และก็แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการซื้อขายรถมือสองโดยเฉพาะในประเด็นถ้าหากว่าท่านเป็นฝ่ายขาย ท่านต้องการที่จะมีความปลอดภัยมีความสบายใจจากการขายรถมือสองนั้นจะต้องทำอย่างไร และถ้าหากว่าท่านเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับการที่ขายรถไปแล้ว มีใบสั่งกลับมาที่บ้าน หรือว่าขายรถไปแล้ว ท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคดีความตามมา นั่นก็คือเกิดจากปัญหาที่ท่านขายรถแล้วไม่โอน หรือว่าไม่โอนกรรมสิทธิ์ทันทีในตอนที่ซื้อขายกันนั่นเอง และถ้าหากว่าท่านมีความจำเป็นที่จะ ซื้อขายกัน อย่างเช่น ซื้อขายนอกเวลาทำการ หรือว่าซื้อขายในช่วงเย็น หรือในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดยาวๆเทศกาลปีใหม่สงกรานต์พวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์ได้เพราะว่าทางราชการนั้นก็ปิด เอาเป็นว่าถ้าหากว่ามีความจำเป็นจริงๆที่จะ ซื้อขายกันแล้วไม่ได้โอน ก็สามารถกระทำได้ แต่ก็จะมีวิธีการที่จะต้องรัดกุม มีวิธีการที่จะต้องรอบคอบ แล้วก็มีวิธีการที่จะต้องตรวจสอบนั่นก็คือ ผมจะแนะนำในส่วนของ 5 เช็คลิสต์ในการขายรถมือ 2 เพื่อความปลอดภัยนะครับ จะทำยังไง นั่นก็คือเช็คลิสต์ที่ 1 ท่านจะต้อง กำหนด ถ้าเป็นไปได้นะครับ ท่านจะต้องกำหนดวันเวลาสถานที่ในการส่งมอบรถหรือว่าในการซื้อขายรถนั้นให้ชัดเจน โดยปกติถ้าเป็นกรุงเทพมหานครก็มักจะ ไปโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมการขนส่งทางบกที่จตุจักร ถ้าหากว่ารถของท่านอยู่ในเขตพื้นที่ 5 ท่านก็สามารถที่จะนัดหมายเพื่อการซื้อขายกันที่ กรมการขนส่งทางบก และก็ให้โอนกรรมสิทธิ์ทันทีหลังจากการซื้อขาย สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากที่สุด เพราะว่ากฎหมายกำหนดให้ โอนกรรมสิทธิ์ทันทีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายปลอดภัยทั้งสองส่วน คนซื้อก็ได้มีความมั่นใจเพราะว่ารถสามารถที่จะโอนได้ ส่วนคนขายก็มั่นใจว่าคนที่ ซื้อรถจากตัวเองไปแล้ว ก็มีการโอนกรรมสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายทันที จุดนี้เป็นจุดที่ ทำแล้วเป็นจุดที่ดีที่สุด หรือว่ามีความปลอดภัยมากที่สุด และผมแนะนำให้พี่น้องนั้นทำในจุดนี้ เสียสละเวลาที่มีค่าของท่าน 1 วัน แต่แลกมากับความสบายใจ แต่แลกมากับสิ่งที่ไม่ต้องเกิดขึ้นในภายหลัง ไม่ว่าจะเป็นใบสั่งหรือว่าคดีความที่จะตามมากับรถของท่าน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยากให้ทุกท่านนั้นเข้าใจในประเด็นนี้ แต่ถ้าหากว่าจำเป็นจริงๆ ไม่สามารถที่จะกระทำได้ ก็มาดูในส่วนของ เช็คลิสต์ที่2นะครับสำหรับเช็คลิสต์ที่ 2 นั้นก็คือในส่วนของ ถ้าหากว่าท่านไม่ได้โอน ท่านขายให้ใคร คนที่มาซื้อเป็นใคร เป็นญาติเขาเป็นพี่น้องเขา มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ มีความดูแล้วน่าเชื่อถือ มีความ ดูแล้วมีข้อกังวลใจหรือไม่ว่าขายให้ใครดูลักษณะการแต่งตัวดูลักษณะถิ่นที่อยู่เอารถไปใช้ที่ไหนเอารถไปใช้ในพื้นที่ใดเอารถไปใช้ในจังหวัดใดจะเอารถไปใช้ในลักษณะงานแบบไหนท่านต้องสอบถามท่านต้อง รู้ท่านต้องมีข้อมูลให้ชัดเจนแล้วก็ถ้าหากว่าจะซื้อขายจริงๆท่านจะต้องมีสำเนาบัตรประชาชนคนที่ซื้อด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญเพราะว่าการที่ มีคนมาซื้อรถเนี่ยบางทีเขาก็เป็นคนที่มาซื้อแทนหรือว่ารับจ้างซื้อแทนอาจจะไม่ใช่เจ้าของโดยตรงก็ได้หรืออาจจะเป็นพ่อค้ารถก็ได้ฉะนั้นต้องแยกให้ออกว่าขายให้เต็นท์หรือว่าขายให้คนทั่วไปหรือว่าขายให้ใครก็แล้วแต่ทุกอย่างที่มีการขายจะต้องมีสัญญาซื้อขายแล้วก็จะต้องมี สำเนาบัตรประชาชนของคนที่มาซื้อด้วยตรวจสอบดูนะครับว่าบัตรประชาชนที่เขาเอามาใช้ในการซื้อขายนั้นถูกต้องตรงกันกับคนที่มาซื้อกับเราหรือไม่น่าเชื่อถือหรือไม่จุดนี้ถึงแม้ว่าจะซื้อไปให้คนอื่นเราก็ต้องดูเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสบายใจของเรานั่นเองเพราะเราไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ทันทีฉะนั้นปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้มันก็ยังมีส่วนรับผิดชอบอยู่เพราะกรรมสิทธิ์ของรถยังไม่โอนเพียงแต่ว่ามันมีสัญญาซื้อขายกันจุดนี้ก็เป็นจุดที่ต้องให้ความใส่ใจมากๆนะครับสำหรับการซื้อขายที่ไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ทันทีส่วนเช็คลิสต์ที่3นั่นก็คือ ในกรณีที่มีการโอนลอยมันจะมีชุดโอนลอย นะครับในชุดโอนลอยก็จะมีการเขียนแบบคำในชุดคำขอโอนได้รับโอน เจ้าของรถผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็มักจะเป็นการเซ็นไว้ใน ใบโอนลอยนะครับพอเซ็นไว้เสร็จปุ๊บเอกสารมันก็จะว่างให้เพื่อให้คนที่ซื้อรถจากเราไปนั้นเป็นคนที่จะนำไป โอนกรรมสิทธิ์ต่อไปแต่คำแนะนำของผมถ้าหากว่าท่านรู้ว่าคนที่จะซื้อเป็นใครท่านสามารถที่จะกรอกรายละเอียด เป็นผู้ซื้อใน ชุดโอนลอยก็ได้ถ้าหากว่าผู้ซื้อ เราสามารถที่จะ รู้ได้ว่าเขาเป็นคนเดียวกันกับคนที่มาซื้อเนี่ยมันจะดีมากเพราะเราสามารถที่จะกรอกรายละเอียดได้เลยว่าเป็นใครในชุดโอนนะครับทั้งหนังสือมอบอำนาจหรือว่าใบแบบคำขอโอนได้รับโอนเราสามารถที่จะกรอกได้รายละเอียดครบถ้วนเลยแต่ถ้าหากว่าไม่ได้จริงๆนะครับเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครจริงๆจุดนี้ก็ต้องระวังให้ท่านกรอกด้วยลายมือชื่อท่านก่อนว่า ให้ใช้ในการ โอนรถหรือว่าแจ้งย้ายรถคันนี้ทะเบียนนี้เท่านั้นนะครับจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญเพราะว่าท่านจะต้องเซ็นชื่อใน ใบมอบอำนาจ นะครับ1จุดแล้วก็แบบคำขอรับโอนอีก1จุดรายละเอียดในเอกสารพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ขอให้ท่านได้กรอกด้วยตัวมือของท่าน ครับกรอกด้วยมือของท่านเองมันจะได้มีความ มั่นใจมากขึ้นแล้วก็เขาจะได้ไม่ใช้เอกสารในเรื่องอื่นแล้วก็พยายามที่จะเซ็นกำกับว่าใช้ในการโอนหรือว่าใช้ในการแจ้งย้ายโดยทั่วไปรถถ้าการว่าขายในต่างจังหวัดนะครับก็คือจะต้องมีการแจ้งย้ายออกแต่ถ้าขายในกรุงเทพ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ต้องแจ้งออกนะครับก็คือโอนได้เลยอันนี้ก็คือเป็นกฎระเบียบของกรมการขนส่งทางบกเขาเกี่ยวกับการโอนรถถ้าหากว่ารถขายไปในพื้นที่ต่างจังหวัดท่านก็ต้องมีใบมอบอำนาจให้เขา2แผ่นแต่ถ้า ใช้โอนในกรุงเทพนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่ใบเดียวอันนี้ก็ดูนะครับว่าเขาจะเอาไปใช้รถที่ไหนจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญสัญญาซื้อขายเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับใบโอนพวกนี้เนี่ยต้องดูให้ดีนะครับต้องเขียนให้รัดกุมต้องเขียนให้รอบคอบและต้องเขียนให้ถูกต้องตามหลักการด้วยส่วนลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ เช็คลิสต์ที่4นั่นก็คือถ้าหากว่าโอนลอย การโอนลอยนั้นจะต้องระบุให้ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะระบุให้ชัดเจนในหนังสือสัญญาซื้อขายว่าเราจะ เขาที่ซื้อไปเนี่ยคนที่ซื้อไปเนี่ยเขาจะไปโอนกรรมสิทธิ์ ในจังหวัดไหนแล้วก็ภายในระยะกี่วันโดยปกติการโอนรถระหว่างจังหวัดที่เป็นจากกรุงเทพไปยังส่วนภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคตะวันออกนี่ตามประสบการณ์ของผมส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณสัก 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือนก็คือไม่เกิน 1 เดือนก็จะดำเนินการเสร็จนะครับบางคันก็อาจจะเสร็จภายในสัปดาห์เดียวก็แล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ ขนส่งในแต่ละพื้นที่นั้นสะดวกหรือว่าคิวมันมากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็คือเป็นการดำเนินการภายในแต่โดยทั่วไปจะไม่เกิน 1 เดือนถ้าอย่างรวดเร็วก็ประมาณสัก 2 อาทิตย์ฉะนั้นขอให้ท่านระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจนว่าเมื่อซื้อรถไปแล้วจะต้องโอนกรรมสิทธิ์ภายในกี่วันเขียนให้ชัดเจนนะครับเขียนให้ชัดเจนอย่างเช่น สมมติว่าซื้อขายกันวันที่ 1 ก็ให้โอนกรรมสิทธิ์ภายในวันที่ 15 อะไรประมาณนี้นะครับให้ชัดเจนเขียนลงไปให้ชัดเจนเพื่อที่จะได้มีขอบเขตมีเวลาให้เขารีบปฏิบัติตามสัญญาซื้อขายเพราะถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วมันจะมีปัญหามันจะมีผลกระทบเพราะว่าการซื้อรถไปไม่โอนเนี่ยโดยทั่วไปมันก็จะมีปัญหากับคนที่เป็นเจ้าของรถอยู่หลายๆคนก็จะเห็นใบสั่งกลับมาที่บ้านโดยเฉพาะใบสั่งความเร็วใบสั่งการขับรถหรือว่าการจอดรถผิดกฎหมายจราจรอย่างนี้ก็จะมีตามมาเรื่อยๆซึ่งมันก็จะไม่จบไม่สิ้นสำหรับคนที่ขายรถแล้วก็ไม่มีความสบายใจมีความกังวลใจถ้าหากว่าเป็นคดีใหญ่ๆคดียาเสพติดคดีฆ่าคนตายคดีปล้นคดีลักทรัพย์นี่มันก็จะมีปัญหาเพราะว่ารถคันนั้นยังไม่โอนมันยังเป็นสิทธิ์ของเจ้าของรถอยู่ฉะนั้นจุดนี้ ขอให้ระวังเป็นอย่างมากเพราะมันอาจจะเกิดปัญหาตามมาก็ได้และมันก็มีข่าวอยู่บ่อยๆซึ่งเช็คลิสต์ 1-4 ข้อท่านต้องดูให้ดีและลำดับสุดท้ายนั่นก็คือเช็คลิสต์ที่ 5 ท่านจะต้องรีบโทรตามเอกสารนะครับใบคู่มือจดทะเบียนที่มีการโอนกรรมสิทธิ์แล้วเจ้าของคนใหม่เป็นใครอยู่ที่ไหนท่านจะได้เอาเอกสารสำเนาใบคู่มือจดทะเบียนนั้นเอามาไว้เป็นหลักฐานว่ารถคันนี้นั้นได้มีการโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้ว ภาระในการรับผิดชอบของท่านก็จะสิ้นสุดลงนะครับเพราะรถมีการโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วฉะนั้นทั้ง5 เช็คลิสต์นี้ ท่านจะต้องตรวจสอบให้มั่นใจว่าเช็คลิสต์1ใน 5 ข้อนี้ข้อไหนที่ท่านทำได้ทำไม่ได้และแต่จะให้ดีนะครับเพื่อเป็นการตัดปัญหาจริงๆก็คือทำให้มันจบในข้อ1นั่นก็คือท่านไปซื้อขายกันโอนกรรมสิทธิ์ทันทีที่กรมการขนส่งทางบกหรือว่าสำนักงานขนส่งทางบกในจังหวัดของท่านอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยมากที่สุดขอย้ำขอเตือนนะครับถ้าหากว่าอยากจะมีความปลอดภัยอยากจะมีความสบายใจก็ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายทำในสิ่งที่กฎหมายบัญญัติทำในสิ่งที่กฎหมายกำหนดความสะดวกสบายนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับแต่ว่าถ้าความสะดวกสบายนั้นอาจจะแลกมากับการที่ต้องเสียเวลาในภายหลังหรือว่าต้องมีเรื่องในภายหลังนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจต้องคิดดีๆนะครับถ้าหากว่าท่านจะขายรถสักหนึ่งคันนั้นท่านอยากจะเกิดปัญหาในภายหลังหรือไม่และถ้าหากว่าท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อขายรถมือสองก็ สอบถามมาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 085-230-7997 085-230-7997 ผมนาวินผู้ตั้งช่อง YouTube รถมือ 2 รถในฝันยินดีที่จะช่วยให้คำแนะนำยินดีที่จะช่วยแบ่งปันยินดีที่จะช่วยให้ความรู้เพื่อให้พี่น้องนั้น มีความมั่นใจมีความสบายใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนซื้อหรือฝั่งคนขายก็สามารถที่จะโทรสอบถามผมได้นะครับ หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่าไม่สบายใจจริงๆก็คุยกันหลังไมค์นะครับก็ติดต่อมาแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ